แม่นเมียน
อ๋อมื้อนี้สิปิดจ๊อบรับทรัพย์เลยว่ามื้อนี้สิถ่ารับมื้ออื่น
ก็ อิงตามก็
โอ้อิงตาม <laughs> อิงตามนี่ว่าได้คน
<laughs> อิงตาม
แล้วแต่ว่าคำว่าอิงตามนี่โอ้เว้าสิ
<laughs> อิงตามเหมาะสมว่าสะดวก
อ่ะ เออ
ก็สบาย
อ่ะจักมื้อนี่รวมแล้วนี่
โอ้รวม
รวมเฉพาะเจ้ามาก่อนี่แหละนี่
ตัวนี้บ่ กะคันสมบูรณ์กะ3มื้อ
สามมื้อเนาะโอ
แม่น สม้บูรณ์เด้เพราะว่าที่ไปที่มามื้อตะกี้เฮาก็มานั่นนะก็แล้วก็เข้าแบบไว้บัดนี้ก็ มื้อที่สองมื้อที่สามนี่ถือว่านี่แหละเฮามาไล่
นี่เพิ่นก็ได้เงิน5,000ถือว่าไวพอสมควร อ่ะ นั่นล่ะ แหละน้องหัวสร้าง
คุณหลายๆเด้อทางพ่อทีแม่น้อยพ่องวนที่ตั้ง
สบายดีสบายดีพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันอีกแล้วเด้อกับซ่องแม่บุญมาพี่น้องเอ้ย พ้อกันในตอนนี้พี่น้องอยู่เฮือนน้องน้ำฝนเนาะอ่ะไปอัปเดตเบิ่งเทิงเฮือนน้องน้ำฝนก่อนพี่น้องว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วหรือบ่จังใดถ้าว่าเฮ็ดแล้วก็สิปิดจ๊อบเลยมื้อนี้เนาะถือว่าขั้นตอนแรกนี่แม่นสำเร็จไปเลยพี่น้องเอ้ยอ่ะก่อนสิเข้าไปอัปเดต สบุญก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณไปทาง เอื้อยกับอ้ายเด้อที่ไว้วางใจเนาะสิตั้งเสา สุดตั้งเสาเทคานขึ้นให้ทางเพื่อนของน้องน้ำฝนไปอัปเดตเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณ FC ทุกคนที่คอยติดตามและก็ให้กำลังใจเสมอมาเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแฮงบุญค้ำนำสู่พี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวเข้าไปน้ำกันไปอัปเดตเบิ่งก่อนที่เปิดภาพมาพี่น้องเอ้ย สำเร็จไปแล้วอันนี้ทางเฮือนน้องน้ำฝน ไปเสยเบิดเด้อันนี้ เด้อ บัดนี้ นี่เรียบร้อยแล้วอันนี้ ตอนสบุนไปกำลังมัดเล็กอยู่ ตอนสบุนไปนี่กำลังมัดเล็กอยู่พี่น้องเอ้ย บัดกลับมาหลุดแล้วโอ้โธ่ บัดกลับมาแล้วพี่น้องเอ้ย คัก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 บาทนี้ โอ้เธอ จังใดก็ติดตามเบิ่งน้ำกันทางเฮือนน้องน้ำฝนพี่น้อง ตามที่สปุนได้แจ้งไปนั่นแหละเนาะติดตามเบิ่งว่าสิมีเพิ่มมาอีกบ่จังใดก็มีแต่ติดตามไปน้ำกันเวเลสอย่างเด้อีหล่าน้อยอันนี้ มันยังแลนยังอันนั้น ฮะ โอ้ แม่ตกใจเวิด นี่แหละพี่น้องเอ้ย เทคานแล้วแหละให้คานมันแข็งก่อน ให้เพิ่นแกะออกก่อน จังสิได้มาน้ำคันเฮาสิมาโลดผัดคานมันบ่ทันแข็งย่านมันสุดลง ให้มันแข็งก่อนมื้ออื่นจังสิให้น้องเปิดน้ำใส่ ใส่มาพี่น้ำ มาพี่เด้อ อีโอ้เตอ คักคักพี่น้องเอ้ย มาอีมาสองสาวสองหนุ่ม อันน่ะ <laughs> พากันเฮ็ดหยังเนาะ เด้อสบายดีขึ้นมาพี่เลยปีนเลย โอเค นี่ตัวนี้แหละหม่องเจ้าสิมีแห้ง เก็บไว้ให้มันเป็นระเบียบ เก็บไว้ให้เป็นระเบียบเรียบห้อยได้เหยียบโอ้ย อัน บ่แม่นะว่าบ่อยากให้ข้าวเปิดใส่แม่ย่านว่ามื้ออื่นมันให้เปิดเพราะว่า คานเพิ่นยังบ่แข็งแม่ย่านมันหุดลงหั้นนะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นหากะเท มื้ออื่น คันเจ้ามาบายเบิ่งมันแข็งเลยเจ้าจังเปิดใส่เด้อล่ะเด้อ
โดย
เปิดใส่ทางนี้ ให้เพิ่นแกะคานแกะหยังออกเรียบร้อยก่อนเฮาจัง ส่วนขึ้นบัดนี้หรือว่าเพิ่นเอาคานเอาแป้นออก เอาแป้นออกแล้วเปิดน้ำใส่บัดนี้
โดย
เปิดน้ำใส่มันยกเลยส่วนขึ้นบัดนี้แนวใดมันสิคักเฮือนเจ้าของตำลง อยากได้แน่นซำใดตำลง
โดย
เดี๋ยวโอ้เรียบร้อยแล้ว เด้สร้างเมื่อเบิดแล้วบ่สร้างนี่ เอ้าว่าเมื่อแล้วนะ <laughs> อันนี้เก็บไปเมียนเด้อล่ะเด้อแลสิมีโต นี่เสร็จนี่ เก็บไปไว้ เพราะว่ายังมีแนวเฮ็ดอยู่ เก็บไปไว้ในเฮือนเวลาเด็กน้อยเห็นแล้วก็สิเก็บไปเล่น ของมันแพง ของดีมีหน่อย คันบ่ซื้อเพิ่นก็บ่ให้เด้ขอเอาเพิ่นบ่ให้ เฮารักษาเฮาเห็นตัวใดมันโอ้ตัวนี้เนาะเก็บไปโลด โกดมันนะเด้อไปเนี่ย ยังมีแนวสิเฮ็ดอยู่เอาใส่ท้องใส่เฮ็ดหยังท้องใส่ ท้องใส่เฮ็ดหยังท้องใส่ตัดต้นไม้บ่ ไปเมียนลูกเอ้ย ไปเด็กตะปานตะปูปักตีนเพิ่นเจ้า
มาพี่
จ้า เมียตบใส่ทั้งหัวได้บ่ได้ยิน
เออสองเทื่อแหละ
มาสองเทื่อยังบ่ได้ยินเมียว่ะโอ้ยอย่าเด้ท้องใส่เอ้ย ให้เมียซูนไหน คันซูนน่ะบ่คือเลขหนึ่งนะเนาะคน นี่ อื่นแพงจะเปิดไปแล้วเด้อห้องเด้อมันสูงเลย
โดย
โอ้ขึ้นหน้า สั่นล่ะพูด ป้าลุงคนเบิ่งเจ้า <laughs> โดยสบายดี
โดย
มื้ออื่นเนี่ยคันบายเบิ่งมันแข็งแล้วเปิดใช้รถห้องนี่
โดย
ให้มันสุดลง คันเฮาสิเปิดใช้บ่แรงย่ามันสิยุบลง
โดย
มันสิยุบลง มันมื้ออื่นเฮาจะเปิดที่รถตอนเช้านี่ใส่ทางกลางมันสุดลงสุดลงเลย ส่วนขึ้นหมองเจ้ามากองเลยเจ้าก็ส่วนขึ้น นี่ส่วนกองนี่ก่อนก็ได้มันอยู่ใกล้ นี่แหละดินของน้องน้ำฝน3 เมตรออกไปพุทธ คักคักคักมัน คักบ่ทั้งใส่ ฮะ
เลย
คักอยู่แล้วแล้วฝั่งละขั้วนะ
ยัง <laughs> เลย
ยัง หาก็ได้แต่ด้านนี้ สอกปูนนะบ่
ยัง
เอามาแล้วปูน
เลยมา
เอามาจักสอบ
สี่
มาเห็นละขั้ว อ๋อ กองนี่บักง่ายเลย คันว่าสองกองนั่นบ่เอามาก็ยังสิพอดีคิดเบิ่งอีกทีทางพี่ก็ยังบักลาย มันจะเคลียร์ใส่ทั้งข้างมันค่ะมันเหลือก็ได้ให้มันเหลือเพิ่นสำเร็จวัตถุสิ่งทุกอย่างก่อน จังว่ากันอีกทีนึง สำเร็จไปแล้วมื้อนี้ไปเด้อทางก่อสร้างเฮาบ่มีผู้ใดมาพี่บ่ <laughs> มาทางนี้แน่เด้อ สำคัญที่สุดนี่อันนี้แล้วนี่ ตัวนี้นะเหยียบตีนนี่มีแห้งจะได้สงสัยเลย มีแห้งจะได้เหยียบ อากาศเปลี่ยนแปลงก็เฮ็ดให้คน บ่สบายอ่อนๆแอดๆแล้วบัดนี้อะแฮกแล้วบัดนี้
อ้าวโลสบายด
โดยสีบายดีเป็นจังไดเรียบร้อยบ่ทางนี้
จ้ะจ้ะ โอ้ก็ว่าเรียบร้อยแล้วได
ฮะเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วโอ
โดยมีแต่ถ้ามัน้แห้งมือเลยแกะเมียน กบผ้าให้ จ้ะ
มื้ออื่นน่ะสิมาแก้ให้
แม่นเมียน
อ๋อมื้อนี้สิปิดจ๊อบรับทรัพย์เลยว่ามื้อเลยสิถ่ารับมื้ออื่น
ก็ ยิงตามจ้ะ
โอ้อิงตาม <laughs> อิงตามนี่ว่าได้คน
ยิงตาม
แล้วแต่ว่าคำว่าอิงตามนี่โอ้เว้าสิ
<laughs> ยิงตามเหมาะสมว่าสะดวก
อ่ะ
สบาย
นะ
โดย
เป็นหยังเพิ่นสำเร็จแล้วเฮาก็สิจ่ายให้ปิดจ๊อบไปเลยมีแต่มื้ออื่นให้เพิ่นมาแกะออกให้ทั้งน้องเพิ่นสิได้
เมียน
เอาขี้ดินเข้า
แม่น
สิได้เปิดน้ำสิได้
โดย
อิหยังเนี่ยเรียบร้อย
คันจากมือแรงจะขุดจุดใจกลางสมมุติคือใจกลางนี่นะ
หื
มือแรงนี่ขุดนี่เป็นหม่องนี่ปล่อยลงนี้นี่แต่ละจุดคือกันตัวนั้นคือกัน
บ่ย่านน้ำยุบบ่บ่ย่านอันนี้ยุบบ่
บ่มันเทื่อมันสิเต็มหั่นนะ
โอ้เอาแบบนี้
จุดใจกลางเอาลงใจกลางนี่
เห็นบ่ต้องใช้เพิ่นบอกนะ แต่เพิ่นว่าให้ขุดแหละเอาใส่ทางกลางแล้วว่ะ
มีแต่อยู่ทางกลางกาว่ามันบ่ฮอดดอก
โอ
เพื่อมันฮอดมันก็เต็มมีแต่อยู่กลาง
้เฮายันว่าเอาใส่ละเฮายันว่ามันยุบเฮายันคานหักซั่นดอก
บ่มีแต่เอาลง
ให้ขุดเอาทางกลางติ
น้ำให้มันลงทางกลางแล้ว
เออเอาใส่รถสาทงเลย
มันเพื่อมันสิถึง ทางข้างตรงนั้น
กะ ครึ่งชั่วโมงแล้วปิดเด้อ
แต่ประมาณมันในเลยก็เฮาก็ปิดเพราะว่ามันอยู่มันถืออยู่เทิงซื่อๆนะเฮาบ่ได้ต้องมันตามใจมันถือว่าหมอนี่มันก็แข็งอยู่แล้ว
อืม อืม อื
คือมันถือ
ดีแล้วแหละพอสร้างเพิ่นแนะนำแบบนั้นก็
คือว่าอยู่จุดใจกลาง
เฮ็ดตามมัน โดย
บัดนี้ล่ะเฮาแกะแล้วมันโยบเฮาจัง
อืม
มันนั้นใช้เสริมใช้
ไปซะ
จ้ะ
เดี๋ยวหาหม่องนั่งได้เลยพี่มาทางพี่ฮัม
โอ้ เด้อ
บ่เจ้าพี่ก็ได้ให้ผู้ถือกล้องอยู่ผู้
โอ้โดยโอ้
ผู้พอสร้างไปอยู่ทางพุ่นก็ได้ทางพอสร้างเนาะ
โดย
อยู่นี่แหละบ่อยู่เตียงก็ย่า
อยู่นี่ก็ได้อยู่เทิงนี่ก็ได้
นั่งไปรถน้ำฝนก้นผู้ขี่เนาะ
โอ้เดี๋ยวเอาอยู่ใกล้น้ำใช้นี่แหละโดย
ถือใจได้น้ำฝนนะ
ก็สิได้เฮือนใหม่เลยก็ดีใจแล้ว
อ้าวเมียว่าก้นผู้ขี่เด้ โอ้ยดูว่าน้ำ
กว้างเด้อคอยก็เหมาะได้เฮือนแบบนี้เด้อ
ฮะ
9x7 นี่คัก
แบบว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้เฮ็ดเองให้ผู้ใหญ่เพิ่นคิดมาเอง
มันเคย แม่น แม่น เหมาะ
เพราะว่าคันสิเฮ็ด6 คูณ 9มันผัดคือห้อมโพดเพราะว่า
แม่น
คันสิเฮ็ดออก15ต้นผัดอาย่านมานานแล้วพุ่นน่ะเพราะว่าย่านงบบ่พอ
แม่นทำนี้โอ้ยคักคักแล้วสำนี้พอดี
เฮ็ดซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว
แม่น คักแล้ว
นี่ก็ จังใดก็ เดี๋ยวสิจ่ายเงินให้ทางพ่อสร้างปิดจ๊อบก่อนมื้อนี้ ก็เคยได้คุยกันกับทางพ่อสร้างแล้วนะพ่อสร้างเนาะ
โดย
จักมื้อนี่รวมแล้วนี่
โอ้รวม ตัวนี้บ่
รวมเฉพาะเจ้ามาก่อนี่แหละนี่
กะคันสมบูรณ์กะ3มื้อ
3 มื้อเนาะโอ
แม่น สม้บูรณ์เด้เพราะว่าที่ไปที่มามื้อตะบิดเฮาก็มานั่นนะก็แล้วก็เข้าแบบไว้บัดนี้ก็มื้อที่สองมื้อที่สามนี่ถือว่านี่แหละเฮามาไล่แบบว่ามัน ก็
ถือว่า3 มื้อเนาะจบเลย
3 มื้อ จบ
ถือว่าเพิ่นก็เฮ็ดไว้พอสมควรอยู่
เพราะว่ามันหลายคน
เลย
4-5 คนแบ่งเบี้ยกันเจ้า
เลย พอดี3 มื้อปิดจ๊อบพี่น้องเพราะว่าพักไป2 มื้อเนาะเพราะว่ารอขี้ดิน3
2มื้อ
มื้อเนาะเขาพักเนาะ
แม่น3 มื้อ3มื้อ
3 มื้อรอขี้ดินผ่าขี้ดินมาแล้วก็สิต่อเนื่อง3
เจ้า
มื้อแล้วคือละวาแหละ พอดีแล้วพักผ่อน นะเดี๋ยวจ่ายค่า สร้างพ่อกันก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้คือปิดจ๊อบทางเฮือนน้องน้ำฝนสุด มีแต่ก็แอลเทคานหัวตั้งเสาเอาที่ไม่สร้างรถมาเฮ็ด
โดย
ทีมสร้างอันเพิ่นต่อเอาแต่มีแต่ก่อแอลกับเทคาน นี่พี่น้องไอ้นี่แหละเทคานลอยนี่ก่อแอลออกพอดี5,000เนาะทางเฮาก็สิจ่ายให้ทางพ่อเพิ่นเลยภายใน3 มื้อเพิ่นก็ได้เงิน5,000ถือว่าไวพอสมควร
เจ้า
นั่นล่ะ ให้ทางพ่อสร้าง ดีใจนำมื้อนั้นก็
ดีใจนำเจ้า
เลย
คำคูณ ทานไปแล้วให้ไหลเข้ามือแรงนอนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นมาขอให้ได้เงินแสนกินบ่ให้บกจกบ่ให้ลงสาธุให้มั่นให้ยืนทั้งผู้
โดย โด ยโดยโดย
ช่วยและก็ทั้งผู้มาบริหารงาน
โดยสา
ทางงานทางรักษาธุมั่นยืนมั่นยืนโดย
ธุ ทางเฮาก็ มื้อนั้นก็ได้ให้เพิ่นเติมบัตรไปอยู่ผู้ละแสนพี่น้องเอ้ย
โดย
มีทางพ่อสร้างผู้หนึงที่เพื่อเพิ่นให้เลื่อนพ่อสร้างเฒ่า
โดย
เพิ่นว่าครอบครัวเราน่ะบ่ ว่าซั่น
แม่น
16คนแล้วว่ะ
ก็เห็นอยู่เพิ่นไปถ่ายก็ข้อยนี่แหละพาไป
เออ
แต่ว่าข้อยก็ลางเทื่อเพิ่นก็มาหาก็ไปงานไปหยังบางเทื่อบ่อยากไปขัดเพิ่น
อืมๆๆ อ๋อ
เพิ่นบ่มีแรงไง
โอ้เราหลายคนเนาะ
พวก แม่นหลายคนโดย
10 ปลายคนพี่น้องเอ้ยผู้นั้นก็ให้ทางพ่อสร้างไปพอได้อั่นเติมน้ำมันเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะพ่อเนาะ
โดย
เดี๋ยวมีหยังเฮาก็สิบอกเด้อพ่อเด้อ
โดยโดยเจ้า
เดี๋ยวจั่งใดก็พู้นแหละรอปิดจ๊อบทางเรือนน้องแต๋วมื้ออื่นอีกมื้อนี้ปิดทางนี้เนาะ
โดยเจ้าเจ้า โดยเจ้า
ทางพ่อเพิ่นก็สิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเดี๋ยวเฮาสินั่งลมกันกับทางน้องๆเพิ่นก่อนเด้อพ่อเด้อโดยโดย
โดยเนาะขอบใจหลายๆเจ้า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 
ทางพ่อเพิ่น ไปเฮ็ดเวียกต่อบัดนี้ ทางเฮาก็ สิคุยกับทางน้องเพิ่น ถือว่าขั้นตอนนี้แล้วเด้อเด้อล่ะเด้อ
โดย
ขั้นตอนนี้แล้วแล้วมีแต่คือแม่บอกนั่นแหละคือพอจากเฮาเคลียร์ขี้ดินแล้วมันแข็งมันหยัง รอให้ งบมาครบแล้วจั่งจัดการทางเทิง
โดย
ค่อยเฮ็ดค่อยไปค่อยย่างเพิ่นว่าย่างไวหลายมันสิเหยียบหนาม
โดย
<laughs> อีหล่ะจำได้อยู่ล่ะว่าอันผู้เฮ็ดเรือนให้นี่
โดย
จำได้
จำได้
จำได้ก็ยกมือขึ้นน่ะลูก
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทางพ่อทีแม่น้อยพ่องวนที่ตั้งเสาให้แล้วก็เฮ็ดเรือนให้ที่สงสารและเมตตาลูกขอให้ครอบครัวของพ่อมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน สาธุ
โดยเนาะสาธุอ่ะแม่ก็ดีใจนำเด้อล่ะเด้อ
โดย
ถือว่าขั้นตอนแรกพี่น้องเอ้ยสุดตั้งเสาเทคานจบลง ทางเฮือนของน้องน้ำฝนเนาะ มีแต่ติดตามกันต่อไปว่าเฮาสิ ดำเนินการต่อมื้อใดทางสบุญก็สิแจ้งไปตามขั้นตอนขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เพิ่น แจ้งมาหรือว่าบอกสบุญมาสบุญก็สิได้แจ้งต่อไปอีกว่าสิมีหยังมาเพิ่ม ที่แน่ๆก็ได้แล้ว ค่าสร้างกับโครงไม้หรือว่าไม้นั่นแหละ เอาไม้พี่น้องเอ้ยเหล็กน่ะมันแพงแพงหลาย
โดย
เหล็กนะก็เลยแต่ไม้นี่ก็แพงคือกัน แต่ทางผู้ใหญ่เพิ่นเลือกเอาเป็นไม้ เพิ่นก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยที่เฮ็ดผ่านมานี่ก็มีแต่เฮ็ดไม้ทั้งนั้นเนาะถ้าเป็นเหล็กนี่ก็บ่มันแพงหลาย
โดย
สู้บ่ไหวค่าสร้างเพิ่นก็เพิ่มขึ้นอีกได้คันเอาเหล็กก็ได้ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างสิยากกว่าไม้แน่ นะขั้นตอนทำอิฐจบลงพี่น้องเอ้ยถือว่าปิดจ๊อบมื้อนี้สำเร็จไปทางเฮือนน้องน้ำฝน ดีใจนำเฮาก็ได้เป็นสะพานบุญให้เนาะ
โดย
ตั้งมกตั้งใจเด้ออีหละเด้อพากันเฮ็ดบัดนี้เมื่อยก็พักเด้อต้องใส่เด้อ
โดย
โดย
แนวใดนักก็ซอยกันหามกับลูกกับเมียให้บ่ให้ผัวเฮ็ดผู้เดียวได้
โดย
โดย
<laughs> ถือว่าเราแบกพวกเสาผู้เดียวแล้วพอระวังหักซุงนะทองใสเอ้ย นักหลายกะแบก บ่นักบ่น่ะแบกจึงๆไปนะ
ก็บ่หนักปานใดโดย
โอ
ก็พอแบกได้ก็แบกไปโดย
้ บ่แบกได้ก็แบกไป
เออ โดย
เมียเป็นแฮงน้อยเนาะไปให้เมีย แบกยังพอแห้งแล้วหักซุงลงนี่พอแห้งเลย
ถึงจะเต็งฮะถึงไปก็ลง
โดย
โอ้ย แฮงบอกกับสาวตึงตารอว่าเมียก็ได้ บ่เป็นหยังเนาะต้องใส่เนาะให้กำลังใจผัวก็พอแล้ว
โดย โดย
คะแนนดีน้ำกันนั่นแหละ ฮักกันเพียงกัน ซอยกันเฮ็ด กันเฮ็ดให้เฮาแหละ จบไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยอย่าลืมเด้อคือบ่สร้างเราบอกเลยล่ะเด้อขุดก่อนล่ะว่า
โดย
โดย
ขุดแล้ว เป่งลงนี่โลดล่ะว่าน้ำนะ
โดย
กะว่าโดนพอสมควร
โดย
เฮาก็ปิด คัน
โดย
โดย
เฮาเปิดโดนใดก็เฮาก็ย้านใดมันช็อตมันหยังนั่นแหละ
โดย
คันเฮา หากเคยได้แม่เคยเปิดเป็นชั่วโมงก็มีอันใดนะ มีแต่เปิดเฮามาน้ำเด้เพราะว่าขี้ดินเฮามันเป็นก้อนโคลนคนเค็นจังซี้มันบ่คือดินทรายเด้
โดย
มันบ่คือดินทราย พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าจบไปแล้วเด้อทางเฮือนน้องน้ำฝน จบไปขนาดผ่านเป็นตอนไปแล้วติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันสิขึ้นตอนใดเนาะทาง FC เพิ่นก็แฮงว่าโอ้ยสิเอาสร้างทีมเดียวกันบ่ข้ามไปข้ามมามันช้าได้อันนี้ก็ยังบ่แน่นอนเนาะตามที่ว่าขึ้นโครงหลังคานี่ ทางสบุญก็ ยัง ว่าสิติดต่อหาทางอ้ายช่างรถคือเก่าเพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นได้คุยกันกับอ้ายรถแล้ว ว่าเพราะว่าช่างทางนั้นเพิ่นต้องขึ้นทางเรือนเสาแตว
แม่น
ถ้าเราได้มาเราก็อาจสิเอาทีมงานช่างรถ บางทีก็สิไปขอให้ทางช่างเพิ่นมาช่วยแหน่ ฟังเบิ่งพี่น้องเอ้ยติดตามเบิ่งว่ามื้อใดหรือมื้อใดเนาะทาง รอติดตามกันเบิ่งนำกันให้กำลังใจน้องน้ำฝนเด้อสู้สู้สู้ <laughs>
โดย มีกำลังใจมาตลอด
มีกำลังใจมาตลอด
โดย
กำลังใจจากใคร
ก็พอดี
<laughs> ได้กำลังใจจากพ่อจากแม่เพิ่นน่ะผู้เพิ่นช่วยเฮามาเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดยจังใดก็เดี๋ยวสิลุกเลาะๆอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวจัง พ้อกันในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็สบายดีป้าลุงกันเด้อ
สบายดีเด้อ
โดยสบายด
โดยสบายีดี นึ่งข้าวว้ายบ่แม่นไฟไหม้หัวข้าวแล้วบ่หิไปหิไป มาแต่ถ่ายคลิปพี่น้องให้ลืมหวดข้าวว่าซั่นเนาะ ไปเบิ่งหวดข้าวหวดน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย แต่เว้นค่อยค่ำลงแลงนะคะ ก็ได้มาปิดจ๊อบรอบสุดท้าย ทางเฮือนน้องน้ำฝน ว้าเด้อ นะ นี่แหละพี่น้อง ว่ามันสิออกมาหมวดใดทรงใด เบิ่งนำกัน ที่แน่ๆ นี่ สามห้องนอน เนี่ยเบิ่ง สาวบุญสิมาเลาะเบิ่ง มาลำเมือเลเบิ่งก่อน นี่แหละ คักคักคัก พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเลยเอิงตึงอยู่คักปานยัง จังใดสำหรับคลิปนี้สิขอตัวอำลาพาจากพี่จากน้องไปก่อนเด้อเนาะ ขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม ขอบบุญขอบคุณไปทางเอื้อยและอ้าย ที่ไว้วางใจเนาะ ตั้งเสาเฮือนขึ้นให้ทางน้องน้ำฝนสำเร็จแล้วเด้อ ขั้นตอนแรกพี่น้องเอ้ย ถือว่าสำเร็จไปแล้วเนาะ จังใดก็พ้อกันในคลิปหน้าพุ้นแหละ คลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกคนที่คอยติดตามและก็ให้กำลังใจเด้อเนาะ ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชม ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ให้อยู่ดีมีแฮง บุญค้ำนำสู่ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สำบายดี